บาดแน่ อ้าวน้อแม่ตกมาถึงสมัยนี้ เนี่ยโยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศตามสังเกตเบิ่งแล้วเงินก็ได้กว่ากัน แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่เอ้ยขันว่าเทศว่านั้นจมบ่ในมือนบแม่ใหญ่เอ้ย แม่นบ่อีแม่บ้านเฮาแม่นบ่ บ่แม่นดอกเนาะ อ้าวน้อแม่กันฟังเทศว่านั้นจมบ่ในมือนบพนา ทั้งหลับนอนที่อ่อนใจบ่แข็งกามเง เจ็บขาแล้วก็ยังเอวปวดปลาไหล แม่ใหญ่เอ้ยบ้านจังหนึ่งคนดอกว่า บ่แม่นบ้านโน้นคำโพเฮาดอก บ้านจังหนึ่งพระเทศแหลกเงินแถมสมภารมาท่านใดพอใบ เหลียวบางโมนก เข้ากระบินเข้าปู กายม โอ้ย โอ้ยเอียน้อยน้อมนาง อ้าวน้อแม่สมหัวใจกะโยมนั้นอย่าเก่าล้ำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวหลานจานสำรองนี่ละโลกขึ้นปอน โอ้ยทั้งจอนผาสบู่ เนี่ยแต่ว่าทำพระองค์อามทั้งเวไนเพิ่นกะวาง แม่ใหญ่เอ้ย จิตเบิ่งเปียงตั้งแต่อาตามาเที่ยวหาดอกเทศแหลกโอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นกะสั่ง จังสิขอบอกไว้สาก่อนการฟังธรรมเด้อแม่เด้อบ่คือลำกับเพลงสิต่างกันดอกคนสั่น เนี่ย หมอลำนั้นสัมปปีตั้งแต่เขาสิว่า แม่ใหญ่เอ้ยบ่มักหาโยเลื่อยบัดใดเจ้าจอพระไทย เนี่ยพระนั้น เด้อเทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้อันใดบ่สมควรเมื่อชวนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟัง จังคอยจ่าถึงจ่า โอ้ยน้อแม่บาปยมฟังแหลงทั้งทำกนาเซียน อันนี้แม่นไม่ออกบ้านเอิญผลดอกว่า บาดไม่ออกบ้าน โน้นคำโพนี่แม่มาฟังเทศแหลกผู้ลังคน นั่งนบมือโยแท้แหล นั่งเบิดหน้าโยแพ้แว กีตาหน่อยกะบ่แก่อีแม่โอ้ย แกะออกในขีดตานี่แม่ <laughs> ไอ้แม่เราถอดแว่นตาแกะเลยวะ ซ้ำต่อแม่มันแหงค่าตาเราผู้จังหนึ่งก็ได้เพิ่นก็บ่กล้าแกะคือแม่หรอก เอาแพ้ไว้หันละภาษาขีดตา <laughs> เอาห้อมบุญจักน้อยเนาะไอ้แม่เนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นลังเพิ่นไหลมาเนี่ยโอ้ยพอได้ข่าวอุปสรรคเนี่ยข่าผ่าไก่ในจักน้อย เฮ็ดจังไดก็ว่าบ่เป็นละมันทุกข์มันยากอาศัยน้ำผู้เพิ่นห่างผู้เพิ่นมีละ คำผู้ใดมีมันก็มาเพิ่มมาเติมได้แม่เด้อค่านักสวดหมู่นั่นละ ค่าเหล้าค่าเบียร์ ตั้งแต่โยมพ่อโยมแม่มากินมาท่านน้ำจังซี่กะหาลังเทียเพิ่นบ่กินอยู่นี่กะติดไม้ติดมือแม่เด้น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่สปอนเซอร์โคลาสไปพุ่นละพุ่นละขวดละขวดพุ่นตัว สิมันหมดสิหมดหน่อยแต่บ่เหิงแม่นบ่แม่บางหวานจะว่าบ่ <laughs> บาดเน่ อ้าวเนาะแม่มือนี้เป็นมือสุขปะเลิกเจิดจากหน้าผ้าซองเวหนดอกแม่เอิงสารวนเจ้าเสียงซองปัตตาเพพื้น ดังเป็นทิวทางเขื่อนสุริโยแกงตะวัน น้อแม่ ต่างคนกะต่างไปต่างมาต่างยังอยู่รวยรวยได้ทำสร้างดอกแกงกิน มือนี้แม่ไม่ใหญ่เอ้ยบ้านอีแม่บุญมา เอาบุญบวช อ้ายเสียงบุญตา โกนผมโกนคิ้วเรียบร้อยแล้ว หน้ากะเขาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยแต่งดอกกองบุญเด้อแม่เด้อ ให้โยมแม่โยมพ่อสละทุนทำทานดอกความกันในวันนี้ แม่เอ้ยแม่มีหลายหรือมีน้อยตามใจ โปรตีแต่งมีปัจจัยกระดาษแบ่งทั้งก่อสารและดอกไม้ได้มารวมดอกแตงทาน มาแต่แม่โยมแม่พวกหมู่เจ้าโยตะวันตกตะวันออกโยข้างในและข้างใต้ สั่งมานั่งดอกเฉยเฉย แม่ใหญ่เอ้ยสิบ่เอายังเลยสันบ่นอจังเฉย แม่เอ้ยแม่อดพอสงสารนา ไอ้เสียงบนตากำพาพอดอกแม่เด้อ นั่งยกเก้าอี้นี่มีบ่ นั่งโยนานี่มีบ่ โกสิซอยกองบุญกองบวชทานปัจจัยกระดาษแบ่งมาทำสั่งดอกแตงบุญ ว่าจังไดล่ะอีแม่โอจะนั่งยกข้างข้างตะเวนออกตะเวนตก จกถ้าแม่คนยอมมานั่งเสยแต่นอนี่ แม่เอ๋ยแม่ฉันใจดีใจล้นมาทำทานกันแจกใจ ที่ได้บนหลายหลายพร้อมของบวชมือนี้พระราสั่งสิทรงน้ำสาธุเด้อแม่เด้อพวกเจ้าท่านไว้ก่อนกันดี โพดเริ่มท่านไว้นี่กันดี เหลือผู้กำลังจะมาทานกันดี เหลือผู้เริ่มเงินยืมเงินน้ำหมูมาทานก็ดี ยืมกันแล้วก็คืนเงินให้กันแน่ มาแม่นบุญเลิกแล้วก็แล้วแต่เธอเราสิว่าเด้อ โอ้ยน้อแม่บุญกะจังสิได้ดอกไปนาจังจินดี แม่เอ้ยแม่ท่านบาทหนึ่งจังสิไหลขึ้นเป็นสาวเด้อแม่เด้อ น้อแม่น้อกันแม่เจ้าท่านเศร้าไหลขึ้นเป็นรอย มีบ่น้อพวกคนท่านแบ่งลอยให้ไหลเข้าเป็นพันสาธุไปท่านแบ่งลอยยกมือขึ้นมากันนะ นาน แม่เอ๋ยแม่กันเจ้าท่านแบ่ง รอยให้ไหลหาเจ้าเป็นพันได้แม่เด้ง แต่ว่าในมือนี้อันพวกท่านแบ่งพันว่าท่านมีจักคนอยู่ จิตต่อแม่บังอ่อน พอสลาบทกับพี่และน้องผู้เป็นเจ้าภาพมือนี้พอสิได้บ่แบ่งพัน ผู้ใดสิได้บุญก้อนกันเด้อละบางพี่และน้องลูกเด้อ อีพอเฮาถ่าอยู่อีพอร้องเฮาหั่นน่ะ กับบ่ลูกบ่โยกะสิบ่คิดฮอดอีพอเด้อมาเด้อพวกได้มาก่อนก็ได้ไปสิใจก็กันละว่างลูกเนาะพอเนาะ ลูกสาวก็ลูกชายก็มีพ่อได้อยู่ได้กินสุโขสุคนแล้วภาษาพันเดียวเนื้อลูกกับแม่บางอ่อนอย่าให้เพิ่นได้เลื่อนหยังภาษาหมู่พี่หมู่น้องเชื่อๆอายุนี่ก็มีแม่บางอ่อนนั่นน่ะผู้ดีก็หมู่ใจสปอร์ตก็หมู่เนาะแม่เนาะ นะลูกเด้อแม่เด้อ โอ้ยน้อแม่จังมาในมือนี่พวกหมอเจ้าท่านแล้วแม่ให้ไหลขึ้นไปมองเก่าไอ้โยมแม่โยมพอตุ่มลูกเต้ากันไปนาอยู่สำบายอย่ามาทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายกลายเป็นอย่างไก่ย่างสตางค์นั่นในลัง ขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมถึงกระโปงกระนมกระตัวกระเด็นเนื้อไอ้เจ๊ไก่ต้องไก่ซอย หน้าเล็กขาเสียไม่เงินนี่ไร เดินเล่นเล่นข้าวตองเจ้าผู้ละแสน2 แสน 3 แสน 4 2เนี่ยเด้อ เอาละน้อแม่บัดนี้จึงมาเข้าเรื่องจบบทบาทจำเนียง เสียงมนตากบวชแล้วบักห้องมาปลูกแก้วที่ทำสั่งเนี่ย ว่าให้นาแล้วละนางสัตว์หาอยู่ ก็ว่าเล่นไปสะดอกที่แม่ว่าซื้อดอก ว่าแล้วก็บ่ได้เนาะกันได้ก็เอาอีหลีหั่นละ โอ้ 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 นาโอ้ คอยหังว่าแดดสิไล่พระแล้ว เนี่ย แต่ว่ากันแดดไล่ก็บ่ย่านดอกก็ย่านแต่มันซองแล้วก็บ่มีหม่องหลบ หาฟังต่อแม่เนาะหาเนี่ยมาบังให้ได้เด้อ มันขึ้นแน่อยู่ บัดนี้ แม่ ฟังบทสอนสำนวนก่อนมาตัวขาด น้อแม่น้อประวัติศาสตร์กองขอน้อยลูกใจขาดเมียเจ้าของ ขอเชิญญาติพี่น้อง ขอเลยแม่ทำใจ ไผได้น้อที่วันจิตป้าสินดอกแนวเศร้า ไม่ใหญ่เอ้ยมันว่าเสือกหัวข่าว ถ้าคนเอาดอกควนแปรเลยบังกันสภาพแล้วโอ้ยแนวนั้นก็ยอมมี โอ้ถ้าอ่อนเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องควรประจักษ์โมไหลกาคายรักสังไว้เห็นประเด็นแก้ม เหตุและผลกันแย่ ปวนแปรไปไล่ต่างหิวคักคักมักที่อ้างว่าเห็นสร้างก็ซ้ำ เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วฟังสิแอวป่าทก หลานสำรองโพธิบรรลัยยกเทศนาจาเรื่อง บทที่ได้เอาเรื่องบักร้องมาผู้บาแปลกอาจจะมองนกกินแมงเป็นเพียงท่ารับใจจึงทำให้บาปมัน เปิ้นยังว่าหิวปานใดไก่อดให้กันนั่นคือแม่ปวดจันเกียรติยานทำยานเกียรติให้เถิดทนนกกุลเกลือเชิญเจ้านกเขาเนื้อโอเท่าอันออกสอนสั่ง น้อโยมแม่ น้องโยมก็เตือนสติยับยั้งสิเห็นมองดอกปองทาง อ้าวน้อแม่มือนี้ฟ้าเปิดทางแก้งกระจางบุรพา แล้วยับมาตั้งแก่หนูเลือดวิไลไพกวง สิ่งทั้งปวงสรรสร้างไปตามธรรมชาติจังมาเมิดแล้วแกงกะแลงเศร้าได้เปลี่ยน โลกไอ้น้อโอ้ ก็สร้างเป็นบุญ บุญได้สั่งก็กระทำกินดอกแม่เอ้ย หนึ่งฝนตกเด่นซ้ำซ้ำได้แข่งทำมาเศร้าจนหนึ่งเกิดมาจนจะต้องสวงกินจีปัวแถมย่างไก่ไม่ใหญ่ อาศัยเพื่อนโคใจ ลากขันใจแม่นบักโตได้ทนตัวอยู่บ่ เศร้า เมื่อนี้นั้นฝนยังยินยามเศร้าเต่าตื้มกันองเสียงเนี่ยอาตุยสายแสงตัวพยมแยงฟามหนึ่งพวกชาวนา ชาวไรก็ดีใจจังสาบสาน ไม่ใหญ่ ตกมาหอดฤดูกาลฝนฟ้าลงทรงให้กะใจเชิญดอกเสินแห้ง เจ้านาเอ้ยพี่ได้เกิดแห้งแล้งฟ้าฝนบ่อำนวยน้ำ โอกละกำต้นมองกะเมื่อร้อยก้อยน้ำ เนวนาร้อนมอง บ่มีความสิไหลผ่านไม่ใหญ่ ล้วนแต่สิ่งกันดานภาคอีสานทุกทนนาได้คอย ป่าได้ทรงฝน เจ้านายไปกระแสนทุกล้นเฝ้าหอดคำกระทำงาน เขากินหวานกินมันสิอ้อมแกงเธอสอน เศร้าอีสานกินเกลือก้อนหน้าท่อนแสนตกยากแสนลำบากจะต้องตัวประทังไม่รอกผ่านน้ำอันชีวิตของคนฝากไว้กับขอน้ำจำต้องกลัวแสวงกัน โอมปากไฟปากมัน พวกขยันกาได้ บ่ค่อยไปนกคนบ้านก่อท่านกินยันจินเสือ มีสองตีนสองมือบ่ให้ไปดอกผมหยอ ยันเยอะ ว่าบอนดี หนึ่ง ฟังมาเอ้ยตกมาเศร้ามือนี่ลุกจากบอนตอนฝนห้วยหนึ่งบ่าวจุงไฟไปนะบ้าแบกไทยไปพร้อมซ้อมโมเพิ่นบ่มีนายศตินบานเขานอนกันจนว่าอิ่มไม่ใหญ่เอ้ โอ้ยเด้อพวกเศรษฐีได้นั่งยิ้มบ่มีได้ดอกแข้งปูนฟังมาเอ้ยตัวนาไก่แม่นฝนตกกะบ่สนในทนพาละอาเกียรติฟังจงไว้ฟังทางจิตมากะบวนหลายรุ่น หนึ่งเกิดมาจนต้องทนสวง ให้เหมือดโคกันเหมือดบาดจัดอย่าเกิดบ่ได้ผู้ใดพอกระดังการ หนึ่ง ขันเลือกเกิดได้นั้นสิไปเกิดนำคนรวยพวกเศรษฐีมีเงินถังนั่งนับเงินเพิ่นเยี่ยม ขันแม่นพิมพ์ดอกเขาได้ ใบสีแดงลันกอดพอสิเดียยิงลำสิทำสร้างแต่กุศล เนี่ย แจกคนจนให้เหลือใจบ่หกใจดอกลำบากฝากไปกินดอกเบี้ยเหลือใส่ย่างกลุ่ม ย่างจุงควายไปเรื่อยเรื่อย แม่ใหญ่เอ้ยย่างจุงควายไปเรื่อยเรื่อยคิดเลยไปตามภาษา อานิจจาความจิตบ่โยยงคงเทียงบ่ได้เพียงไว้หอน จึงหนาร้อนแล้วหอดทอง จากบาเสียและทองซึมน้ำดอกเปียกกาย หนึ่ง ฟังมาเอ๋ยหนาวกะหนาวยิ่งหายสะบันตื้มนอตามตัว หนึ่ง ฟ้ากะมัวเสิงสางสะบังตารอกมาแล้ว หน้ากะไก่บ่แพ้แล้ว จนขาลาลาแปงแสง เองกะเอ็ดเวลาถึงหน้าแล้ว ได้พักเสาแล้วลานางสัตทา โย อ้าวน้อแม่นางเข้าเดียวแล้วก็ได้เตรียมทายันมันสวยเอาแอกใส่คอไว้แล้วข้าวดึงขึงมัน รีบจัดการไทยคน เกิดมาจนต้องสู่ต่อ ไล่ควายไปบ่เลล้อจับหางไทยได้ท่าแล้วแถวน้ำมังกะแห่งเหนียว ไทยวนงานกดเกี่ยวสมพ่อหลวงหัวงานแสนลำคาญกว่านี้ของกะพ้องดึงทั้งคืน แต่กะโมคืนไอ้เมืองเบือนไปตามมอง ห้องเด้อบักตู้ห้องเด้อมึงจะรู้หน้ารู้หลังเด้อ ไป ไอ้ให้มาโอ้ย เด็กก็ไปกินยาสามข้องไถไปแล้วโอ้ยมันจังบ่ไปพ่อโควิด <laughs> จะมาเครียดหลายแดง โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อแม่ไถได้สามจีข้อง นังต้องแอกกะขาด ปัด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 นาน ไปหางว่า โอ้ยไอเลือบอยู่แล้วบ้านี่ นี่เอ้ยนังต้องเอกขาดแล้วบัดทีเนี้ย ยากน้ำข้วยบอกน้ำห้องน้ำคลอง นางต้องแอกกับมันเจียกแน่ร้อน ไปของหากไม่บาดเดียวขาดปัด โอ้ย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  ยังได้จะไถหน้าเดียวห้องเนาะ ไปหาเกี้ยไม่มาใส่จักน้อยก่อนแม่ใหญ่หาเทียจังไหนจังไหนกับพ่อใดไปให้มันแล้วห้องเนาะ โอ้ยน้อแม่ไทยได้สามที่ข้องนั่งต้องแอกขาดจำอาเครือไม่มาใส่แทน ฟังมาเอ้ยเกิดมาทุกยากแค้นประกาศโคประสาน งาน ทนทำการเพียงคนเดียวเปรียวกาใจดอกอ่อน ตอนนี้มาได้เยี่ยมสังขารก่อน ยากน้ำมัน ต้องเต่าคามไม่ไง ข้างก็เข้าแล้วอาบน้ำดอกยำเท้าได้เฮ็ดงาน ช่วยเข้าง่ายอีกไม่ลาทุกขาย่างน้ำห่างไทย คนทำไปงานที่สองกะสองขึ้นเมื่อบานเนี่ย ไม่เห็นมันดอกตาแก้ว เอาเขาให้ออกมาส่ง ซุ้มหน้าตรงยกไก่ไก่เขากินแล้วตั้งแต่นั้น ฟังมาเอ้ยเกินมาเดี๋ยวขึ้นไปตั้งแต่บ้านฟังมันปวนกันหิวลาย จนตาลายหิวแห้ง ลมบอกโหดัง ก็เหมียวก็เฮียงหายจนตาลายดอกลาอ่อน แต่ดับจนทวนตอนมาดาดอกโยบาน ลาวสิมาจนเขา ลาวสิเบา ว่าจังได้แล้วล่ะนะ เอ แม่ โอ้ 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 ย นาโอ้ย นา นา